ครับมาเล่นเกม G หรือแกออโต้แซนแอนเลนนะครับผม San Andreas หรือ San Andreas ก็เล่นต่อจากภารกิจของไรเดอร์ฮะ ที่บอกว่าจะทำเป็น part เดี๋ยวจะทำตอน cast อันนี้จบ บูลลี่ยังไม่ได้เล่น เพราะว่าช่วงนี้เขายังไม่ให้พี่เล่นบูลลี่นะครับ พี่ต้องทำงานก่อนจะเล่นบูลลี่ได้นะครับ มันเกี่ยวเหรอพี่ไม่เกี่ยวหรอกครับ พี่ไม่อยากทำตอนนี้นะครับ เพราะว่า ช่วงเนี้ย พี่มีภารกิจที่ต้องทำก่อน คือตอนนี้พี่ต้องทำคลิป Resident Evil พี่ยังทำไม่เสร็จเลย อ่า Resident Evil ยังทำไม่เสร็จเลย เป็นหนังครับ เอาตัวพี่เนี่ยเล่นนะครับ พี่จะเล่นเป็นลีออนนะ เป็นลีออนที่แบบว่ายังวัยแบบวัยรุ่นอยู่อะไรเงี้ยนะครับลีออนยังวัยรุ่นอยู่ยังไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยนะครับ อ่า วันนี้มาเดทกับแฟนสาวก่อนครับ พาแฟนสาวไปกินพิซซ่าครับวันนี้ เชลง มาไปกินพิซซ่ากันดีกว่าที่รักโอเค มาหาแฟนสาวกินพิซซ่าครับ เข้ามาเลย let's go แฟนชอบกินพิซซ่าไหมเนี่ย อ่าเจเจจีครับเป็นการจีบเป็นการเดทที่ดีฮะทำไมหน้าเดทที่เป็นอย่างนั้นนะอ่าสรุปจีบติดท่านผู้ชมอะไรนี่แบบแบบกลับบ้านจ้ะไปส่งเธอที่บ้านกันครับ มาขึ้นมา มันลาดมาเธอ ช่วยยิงหน่อยดิ เธอไม่ช่วยยิงเลยวะ โอเค แต่รถอุ้ยแต่รถเท่นะคันนี้ เดี๋ยวผมส่งเธอที่บ้านเสร็จแล้วผมไปทำภารกิจสวีทเลยแล้วนะ แต่ผมขอเพิ่มเลือดก่อนด้วย อ่าถึงแล้วเชิญจ้า เดี๋ยววันหลังเจอกันนะซีเจมาเดทกันใหม่นะเข้าใจไหมโอเคครับ นี่ครับค่าพลังเราขึ้นนะฮะ ค่าค่าพลังเราขึ้นแล้วได้รถแฟนมาใช้แล้วครับ นั้นผมขอไป ไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ไปเพิ่มเลือดก่อน ผมจะพาทุกคนครับ ไปเก็บตังค์ปั๊มตังค์กันเรื่อยๆนะฮะ อ่า ปั๊มตังค์เลยครับพี่ เดี๋ยวพี่จะสอนครับการวิธีปั๊มตังค์ง่ายๆเลย ง่ายเหรอพี่ ง่ายมากครับวิธีปั๊มตังค์ไม่ยากเลย เอาชิ้นจะสิบบาทเลย ชัดใจชุดใจไปเลย ซี เจ งับ งำโอเคเลือดเต็มครับผม เต็มคาราเบล ซี เจ เต็มคาราเบลครับผม มา ไปภารกิจสวีทกันเลย Let's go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  ภารกิจสวีทต่อ สวีทสวีทไปหาสวีทกันที่กุลาสวีทสวีทนะฮะ ตอนนี้ถ้าเราทำภารกิจสวีทเราจะไม่เจอสวีทนะครับ มันไม่ได้เจอสวีทเราต้องซื้อปืนไปยิงนั่นเอง ไป โอ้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  รถจะพังก่อนเดี๋ยวไปหาสวีทเนี่ยเออ จี ห้า กับ จี จี แซนเมืองเดียวกันฮะ แต่ใครน่าจะรู้เนาะ รู้ครับพี่ เคยเล่นแล้วครับ โอเคนั้นพี่ต้องสอนแล้วนะ ทำไมใน ใน จี ที ห้า ถึงไม่มี ซี เจ ซี เจ นะครับ น่าจะออกจากแก๊งไปหา ก็ใช้ชีวิตแบบสุขสบายไม่มีการวุ่นวายนะฮะ แล้วมีบริษัทหนึ่งที่พี่บอกว่า ซี เจ ไปทำงานอยู่คือ ยาสีฟัน <laughs> ยาสีฟันอีอีห้อ อีห้อ ซี เจ อ่ะ ยาสีฟันคอลเกตอีห้อ ซี เจ นะครับ ใช้ทีเดียวฟันขาวเลย ซี เจ หายไปไหน มีคนบอกว่า ซี เจ หายไปไหนใน จี ที ห้า นะครับ ก็ตามที่ผมบอกแหละ ซี เจ ไป ใช้ชีวิตเสเพแล้ว นะครับ แต่ก็มีคนมารับช่วงต่อจาก ซี เจ คือใครรู้ครับ แฟรงกินครับ แฟรงกินเนี่ยเขาอยู่โกสตีมาก่อน แต่ว่า ตอนนั้นแฟรงกินยังเด็กอยู่นะครับ แฟรงกินยังไม่เกิดซะด้วยนะฮะ โอเคครับ ให้เราไปซื้อตรงนี้ ไปบุกกันทุกสีเขียว โอเค อย่างแรก มีตังค์ซื้อปืนแล้วเว้ย ไหนดูปืนหน่อย น้ำใส่ปืน เทพดิ ปืนหน่อยครับ เออก็เลยปืนอ่ะ นี่จิกนี่ เอาเนี้ยเออเอาเนี้ยสัก สัก แค่นี้พอครับโอเค เสื้อเกราะเสื้อเกราะต้องการเสื้อเกราะ สองร้อยเหรอ ไว้สักอันหนึ่งก็ได้ โอเค ระเบิด ระเบิด โอ้ระเบิดสามร้อยเลยเหรอ ไม่เป็นไรมีโลหกร้อย ซื้อระเบิดไปเลย โอเคหมด ซื้อระเบิดไปสิบลูก โอกาสหน้าเชิญใหม่ ไม่เชิญละแม่ง ขายโคตรแพงเลยระเบิด โอเคครับเราก็จะไปที่ แก๊งสีเขียวของเรา พี่ไม่ขับมอเตอร์ไซค์ไปอ่ะ เออเป็นคำที่ดีแต่ว่าพี่พี่ไม่อยากขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ ไปขอรถสปอร์ตคันนึงดิกูจะไปหาเพื่อนที่กูที่แถวที่ถึงแถวเจ๊ลงมาก่อนเออ ผมครับเจ๊ไปละ งอทิปอย่างเท่ครับซีเจ ถึงแล้วถิ่นม่วงถิ่นม่วงแต่มีเส้นทำไมเป็นเสื้อเขียวล่ะถิ่นม่วงเราเป็นเสื้อม่วงไม่ใช่เหรอ อ๋อมีถิ่นเราอยู่ด้วยครับถิ่นเราเป็นลูกน้องเรานี่ โอเคจอดตรงนี้แหละ ไปเลยแป๊บเดียวถึงแล้ว เตรียมปืนได้พร้อมครับ มันเกมมาล่าเลยยิงเลย เราได้ปืนมาใช้ฟรีแล้วครับตอนนี้ แม่อยู่ ห้องกาแฟ
งั้นจัดต่อไหม
โอเคครับป้ามาทำงานบ้านก็เลยคุยกับป้านิดนึง โอ้โหแม่งมาถือไม้บอลมาอะไรหรืออะไรหรือ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 อ๋ออ๋อโดนตี มึงนะมึงอี ถือว่าเป็นบอลเป็นมาพาก่อนครับ อ๋อ นี่ครับวิธีปั๊มตังค์ง่ายๆเลย มา มาเลย กูไม่กลัวหรอกพวกมึงอะกาก อ่าเก็บปืนเก็บตังค์ เก็บปืนเก็บตังค์ มึงไง นี่ เลือดเต็มอยู่ มา นี่ไง ขึ้นสีเขียวแล้วครับผม โกสติกกลับมาแล้ว ดีมากเลยน้องชาย ตอนนี้ เราได้รู้ว่า เหล่านี้ใครใหญ่กันแน่ เอาละเดี๋ยวหัวหน้ามาคนเดียว ซีเจจัดการดิ โอเคครับ เรายึดได้ถิ่นหนึ่งละ เราต้องยึดที่เหลือต่อเลยนะซีเจ ทำภารกิจเสร็จนี้แล้ว ครับพี่ได้ผมจัดการเอง อ๋อฝากด้วยนะไอ้น้องชาย ไอ้น้องรักของพี่โอสติกกลับยิ่งใหญ่แล้วแล้ว อ่าครับผมโอสติกกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะฮะในเกมจีดีนี้ เฮ้ยเกิดเร็ววะ อ้าว มันใช่ไหมตัวการ จุดถิ่นกูเนี่ย อืม เรียบร้อยครับ ไปไป ไปต่อไปต่อ อยู่ที่สีม่วงนะครับ รวย รวยเละ รวยเละ โอ้โห โอ้โห ตังหรือนี่ เอเคเอเค เก็บมา นี่ครับวิธีปั๊มเงินกัน